เนี่ย เพราะมันต้องมาถมที่ถมอะไรเดี๋ยวมาเหยียบท่อเหยียบอะไร
อ๋อยะเต้เอาแต่เกรดรบทอ
ไม่เราต้องวางให้ถูกก่อนมันไปวางอย่างนั้นมันเดินท่อยาวมาเดี๋ยวเหยียบรถดำเหยียบแตกอีก
เอา เองคือเจ้าลงตี เกรดรู้แล้ว ที่ដាក់ថោตัวកប់ទៅ เติมด้วย
ไม่ต้องหาหรอก เจาะเลย <laughs>
เอาไปดูเครื่องล้ม
เดี๋ยวต้องทำพิธีอะไรก่อนหนู
โอ้เดี๋ยวผมเตรียมงานก่อน
ใส่เลย
ปลาดิ
<laughs> ทำการเจาะอีกแล้วครับ เมฆยอมแข็ง
น้ำแข็งมัน
นู้ เอา นี่โยตะพอง
เต้ได้อยู่
นี่
เตรียมของกันครับ
นายรถไถมันเกี่ยวแค่เกิดมอเตอร์ไซค์นี่เกี่ยวกับใครไปนะ เอารถไถกลับมาด้วยมา
เอาไทยเก่งเลย
โอ้ยตัวนี้เอามาโอนเอา
คือจักรบัต
มัน
เดี๋ยวนี้บ้านได้ใบชวนหอยไปนี่เถอะ
เรารถไถเรามีช่วยกัน ฮะ
เรือนี้
แสงโสมเลยได้
เราทำรถไทย
ธรรมดาวะ ไม่เคาะก่อนนะ
โยฟังประตู
กลัวนังหนูหอยเสสราเนาะกลัวเลย
ทั้งหมดให้มัน
แม่
แบบนี้
ที่เจาะมันตกอันนี้หน่อย
นี่บัตร
แค่นี้
โอ้ประมาณนั้น
หรือยังไง ฮะ ปีน
ร้อนมากเลยครับ
มันปีนได้ปีนเมียนเรียนหนู
รถไทยรถที่ไปดองเรื่องมาเนี่ย ไทยรถที่ไปดองมาทางนี้รุ่นง่ายเลย
ตรงไอ้
โมไทยเรื่องนี้ ชัดบ้าน บ้านไทยมาอบยาวเลย ไทยชอบเฮ้ยมันอบจอ
โอ๊ยเรื่องน้ำแข็งเอาวางไม่วางเอาน้ำแข็งใส่กระติกก่อน
ได้บัตร
เอา
เรือกระนะปีอารังสู้บ้านแต่กำลังตึงรึงเลยเท่านั้นสู้กัน
ชิดระวังเด้อ ได้ยังกีตาร์นอไตตรอย
บารมี
เร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นึกมวยเคลียร์ได้ยัง
ทำงานมือนี่เรือรวย
พอตาเงี้ยไอ้จอเพราะว่าอันนี้จอเงี้ยของนู้น จอมันเป็นตัวเอง วู้เปื้อมาแล้วไป ไอ้เงินไม่เอามึงอะไป นู่น
สูตรโบราณครับ
เดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตี
สูตรนี้แหละที่เขาใช้ประจำครับ <laughs> เออ
กินไก่เขาบ้านนะก็กินไก่หมดบ้านไปแล้ว
อันนี้นะ
เนี่ยสูตรนี้ สูตรนี้แท้ๆกินไก่เขา บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาบอกว่าอะไรนะ ใช้เวลาไม่เกิน4 ชั่วโมง
เยอะ
มาถึงปั๊บ3 วัน
เนาะ ชิบหายเลย ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่า
เคยเหยเคยนะวะ
cái chết chế
ไม่รู้
chế bên này
นะ
đây nó chế chế đây ở Việt tiền chỗ bên này
ไอ้หนูเจ๊
mình rồi
ไม่หนู
đi
เคยเหรอ
นี่nó chế này chế
โอ้ลืม
ไม่อย่าลืม กินไก่เยอะเกินลืม
เอามันลงเองแล้วนั่นเห็นไหม ของแท้นี่ น้ำอยู่ไม่ลึกหรอก
อ้าว จอยนี่
เอามันลงเองอ่ะเอาไม่เชื่อทำดู
Làm đầy rồi
ไม่เชื่อต้องทำดู
นะ
บอกไม่ได้
trời
เคยเอาหมอนี่เด้อ ชอบข้าดอกเทปรังอ่ะไม่ทึบเด้อเต้
แม่นแล้วอย่างนั้นแหละ เอา
ไม่ไปเตียนแต่
มันรู้สึกของมันเองใช่ไหม ตรงไหนที่น้ำเยอะๆมันจะหนักขึ้น
อยากรู้ว่ะ วิทยาศาสตร์
บอกไม่ได้
วิทยาศาสตร์บวกกับ
เฮ้ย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 
โอ้
อุ้ยอุ้ยเต้น
ตรงไหนที่มีร่มเหมือนตรงนั้นจะออกเยอะ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้อง
นี่
แร่
ไม่เชื่อก็ลบหลู่กันนะเอา
บอลชื่อเด้อ
เออไปกดคุณเบียร์เลย
บอกว่าเรานี่ไม่ได้ต้องทำเอง โอเค หมุนลงไม่เชื่อเลยแต่ทำหมุนลง ไม่หมุนลงไม่ได้หมุนลง ทองเหลือง ทองเหลืองทองแดงยังสู้
สูมัน
สู้อันนี้ไม่ได้
อุยไตร อุ้ยจะนับไตร
โอ
ตรงนี้แหละ
้
บ้านรถเตี้ยอ่านบอรถเลิงหนึ่งนี้
เดมชิดไปเตรไปเตียโจเลย
โอ้อะไรนั่น
ดูรถไทยเกรดเลยถอยเลิงมาเลย
นู้นเลยพี่น้อง
เตรียมบ้าน
ถ่ายมึงเนาะ
เดี๋ยวต้องเสมอเดี๋ยว
ตึ้ง
ตรงเลยนะ
บัดนี้บะเสมอรถไปเสมอบัดนี้เลิงมุนจ้ากระบาลนู่นเนาะตะปู
อ๋อ
จ้าอย่างเงี้ยหนู
ไม่ได้เนาะ อู้น้ำแรงนะตัวนี้
เออจอน
แม่ไอ้ตาเอ้ย
ย
โอ้ยจะโอลตราจะโอลตราเงี้ยๆก็ได้
ยอมแรงเอานี่แหละ
โอ้ บานด้วย
นี่อยู่ไทยมั้ง
โอ้ยโรมมือ
เออเดี๋ยวรถไถ
เจ๊เนาะ
โอ้ยมือ
มา
นู้นเจน
โรตึเจยับ
จากกีโยโม
โรสาบอนนาลือพนมเจยา
ฮะ จากกีโยโม
ดิ้งคืนหมูน้ำนะ
คืออมตัวอุ่น แต่อยู่รถไทยเหมือนกันโอ้ยเทปรังวิยับนะยับมือ
เตะไตรตื้อไปเจริญเตียน
เออ
ไปจอกคนเดียวเลย
เออเพื่อน
นี่ของครอบนี่ไง
เออบัตรครองเข้าอ่านเลย
เอาไตรเนาะ
เออเอา
เออ
เออ
นู้จำมาดี
แต่ตื้อไปเจริญเตียนแถวนี้
เอา
มือเวมือมันยะได้ว่าท่านโมเดินโมปิโนบ่ไปจอแตร
เออ
บ่ไปจอแตรก็ตามมุตื้อรถแตร
เออนั่นติดตามเขาเราไม่รู้เรื่องนี้ ที่ว่าจอดเราอมตามเจนตู้ปูนได้เหรอ ไหนทอไว้ดาวเรียดดำเดินโมเต้าเนี่ย มันตรงกลางดินเนาะเราต้อง เอาฝั่งนี้แหละเพราะว่ารถเข้าออกฝั่งนู้น ตรงนี้รถมาไม่ค่อยทันถึง เปลี่ยนบันเซนตัวนี้อย่างบันเซนอาจจะ
ไม่ไกลเจ้าเลย
อาจจะลักลื่นแต่
นี่มันไกลจริงไม่ต้องกันเนี่ยเลยนี่
เนี่ยแบบ อ๋อนี่
มันเจอเลยดิใส่ไก่เจ้านี่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่
โอ้
ต่อเลย
เออปักลุกใบเฮ้ยนี่
ปากสี
เอาลองมืออ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์ไตร
เออเอา
ลองไว้หนอเอ้ยลึกอะไรเคยเธอนี่กี่เธอ
โอ้ แรงแต่เวดูดแต่
น่าดะสะดือ
ฮัด
เวลาดักมอกระตุกไตรว่ะ
น่าถูก
นี่สมอนไตร
น่าถูกไม่
แต่อันนี้แบบ เวดูด
จริงเหรอ
ครับ
เป็นส่วนบุคคล
ครับ
ครับ
อ๋อ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์บวกวิทยาศาสตร์
ครับ
ไสยศาสตร์บวกความเชื่อ
แต่ตรงนี้แหละ
ใช่ นี่ เวลาหาไม้หาขนาดนี้นะอย่าเอา
มีเซนส์เหรอมีเซนส์มีเซนส์
อ๋อ
ใหญ่กว่าใหญ่จอบานเงือบ เทนาตื้อหนึ่งเตี้ยจอบาน
แต่ไม่
เอา
มีเซนส์
ลื่น
เสื้อไหมจานรอบอะไรนี่เสื้อ เรียกดูได้
นู
ดูได้
บโยเมทมเหรอ
จานรอบเอ้ย
นูโยเมทมเหรอตื้อดูจอ
เต้จอ
แต่เวดูเตรจะนับเลย
นี่
เดี๋ยวมาไปดูดเลย
จืออันเนี้ยเฮ้ย
แต่ตื้อเตร
เลยตื้อติด
ตื้อเตร
ยอมไหม
แต่ว่าจะเกณฑ์เลย
แตรง
นี่ไม่ได้เอาโคกลงหรอ
ครับ
ไม่เขาไม่ได้นะโคกมาลงให้หรอก
โค้กเห็นแต่เหล้าขาวเองเต็มเลย
เอากินไปโอ้กินไปตอนว่าง
เหล้าขาวกินไม่ได้หรอกร้อน
ไปมือทำไม
พอแล้ว
ไปแตร
ไม่ได้ก็ใกล้เคียง
บัตรเอ้ยบัตรเอ้ยจานรอบ
ตื้อใจแตร
ใช่นี่เหล้าขาว
เออก็มันใจนะ
ไม่ได้โคกไม่ได้โคกลง
โยโตเดินเนาะ
แต่
มาจากรถ
ฮะ
บานแตรพอดีเลย
โยโตเดินเนาะ
อ้าวราแกเมื่อ
เดินมาไปเนาะ
เตนู้เดินเตนู้
จับติดรถกัน
แต่เดินป่ามาเลย
เตนู้เตนู้นะ
เต้น่ะ
เตนู้นะเด็กเจ้าใบร้วนนู้น
จอยเนาะฟัง อุ้มโตเต้เนาะ
โอ้ย
จอแตรเอ้ย
อ๋อ
แต่
เดินมือถ้าไปบ้านมั้
เดี๋ยวอีก3 วันอีกแล้ว หาน้ำเสร็จแล้วนะครับนี่อุปกรณ์นะครับ ไม่เชื่อไม่ต้องรู้
ไม่เชื่อไม่ต้องดู
ต้นหอย
ไม่เชื่อไม่ต้องดู